สวัสดีท่านผู้ชมอยเกิดกับแบบมือดีกับมือโหกับสองแม่ลูกให้กันกันนะวัอนี้สิพานิดตาไปหาหนองม้าไปหาไปไปยามหนองม้าหนองม้าขาหนิดตาเพราะว่าเออมันถึงรถเหยียบถึงรถอันเข้อถอยรถเหยียบเลยค่าฮักขนาดก็เลยเอาพื้นไปปัวเอาไปปั้วยิ่น้ำทาตะปาเพลยู่รักเจ็ดทวามันเศร้ากับเชามันมาเลย ทวันบนวันเสาร์กับสิบเอ้าอ่ะยืนหันก่อนแต่ว่าวแต่ว่าสิบเอี่มันเนาะคิดหอดมานี่ตากระจมฮาค์คมือกเมือยว่าคิดหอด,ดหอดมาเพราะว่าเคยหลินเคยหลินเพราะมันเป็นตะแพงหูขวับดีมาตัวนะเดี๋ยวค่ะสิบเอี่ยงว่ามันแค่ทเนร์ละบอคัทคัทเนร์กลมาคัทค่ทเนก์จะไปตองไหลปัวจนเศร้าคันยางไหลอนน้อยหนึ่งกับเสียมาเลยไปไปเบิง่ง ตอนนี้ก็มาหอดแล้วนี่ตาตื่นเต้นว่าจะเห็นหนอไปนะล็อกไปไปเบ,บิ้งมันตอนนี้ก็มาหอดแล้วก็นั่งล็กไปเบิ้งเลยไปเบิงนะอียร์ติดเหลีอยมิูช่วยเดี๋ยวเอ๊ะทำอะไรเฮียอ้าวมันคุดอยู่ นับวยูส,สับอืมดีๆท่มเาทมเาตามันจืดเลยตะมาหอเด็ดเลยมาจะค้องบัยยู เออผุดที่ว่ารับปวด่มยูโอ,อจะซาเจ็บล้วบชุบไซจีแต่เฮ้ยระบอยู่<า>อืมอ้าวเาคิดอดดียังแบบเลยดี จนอรอสิมาหาบเลยนี่แต่ว่าเราบายู่นะอยากออกเลยตอนนี้เอามันได้เมื่อแล้ยนะโอ้ยเกลียกว่าตอนนี้มันก็สิได้เมื่อแล้ยนะนี่แต่อ,อยากเอาเมื่อแต่ว่าตอนนี้พูดที่ว่า เอามันมาปวัวหันรับ,บวอยุก็เลยถ้าพอวิกโทรหาเราเพราะว่าเขาบอมีเบอร์เขาบอมีเฟซเราเออดูดีที่ไรพอวิกมีเฟซตัวพอวนี่ตายอยากมึนเมื่อเห็นหน้านี่แต่อีต้นเห็นมันอยากเมื่อนะนี่ตานี่ตากระซิ้หายหน้าบัอยากเมื่อเดี๋ยวอยากเอาหนอนเมื่อน้าโอ้ย <c oughs> แต่พี่รอศิกษาไปขื้นมีชาติหน่อยนี่ว่าอยากเอาเนื้อนหนามขีดหอดมัน <c oughs> ดีอย่างไรล่ะเย็นทันโสดใสมีนบ๊วยไปจับไปอุอ่มโยนอีสานยานเป็นหมาโยอนอะไรเนี่ยว่ามันคาหักตุ่มันกระลุ่มันหักถามท่าหัวอาบอาบตะคอยคอยอันะไร สิบลายนางนางอุ้มอุ้มอุ้มมันนางดีๆโปงมันโป้งมันปงมันหนูหลูหนูไม่เห็ดมันวะไม่หอดแล้วไม่ยามแกงมันหามดึงแขนมันน้องถ่ายตามถ่ายไม่ยอมหามหามดึงแขนมันด้วหามแกงแข็งมัน หาอุ่มแขนมันยาหนำให้มันกินตายาหนำาหนำนำยาหนำไมให้มันกินยืดยดยืดเออเฮ้ยจับไ้แล้วเอาเอ๊ phần 4 mận, mày đang chết, chú ba mẹ, um, ừ. bố thân, ừ. b... bướn, hay pho bướn nhà, à Nhanh bơ này kín thảo nè này thảo nè เจอไหมนักแต่อะพคลิปเลยดคทิปเลยดีลิปคอยพูดเดียวกันลดูคลิปดีัจเจอเพียงสามนีนะฝากกดติดตามฟังแมนลคเดรดกะกรแชกกระเท้าครฟังแมนลคเดบายบายดิจาเชนเดลเดอาเชนดิย่าเชเดลเดออันนี้ ช่องชองนิตกากับช่องเบีากับช่องแม่เจอกันคลิปหนาทูเน่เจอกันพิบอันนั้นเจอกันคลิปหนาเด้อขอบใจเด้อขอบใจเด้ออุ้มมาบอกเนี่ยพอแล้วนิตได้เลยรับ